แพร พักก่อนไหมดูท่าทางเหนื่อยมากเลย เมื่อเช้ายังไม่เป็นแบบนี้เลยอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เมื่อเช้าแพรยังไม่ได้อ่อนแรงขนาดนี้เลยจ้ะ
พักก่อนนะ ค่อยๆ งั้น เดี๋ยวแพรเข้าไปอยู่ในภาพก่อน ผมจะสวดมนต์ กรวดน้ำแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ แพรแพรแพรเป็นอะไรอะ แพร
ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
แพรเป็นอะไรแพร แพรเป็นอะไรแพร แพร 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 หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ช่วย ผมกับแพรด้วยนะครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมแพรทอง
แพร แพรเป็นอะไร แพรเป็นอะไรครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก โยมแพรทองจะไม่เป็นอะไร
แพร แพร
รีบไปที่ต้นตะเคียนของโยมแพรทองกันเถอะ
ครับ แพร แพร ลุกไหวไหม
ใครมาช่วยมันกัน
มีอะไรเหรออาจารย์
ไม่มีอะไร
อาตมาขอบิณฑบาตดวงวิญญาณดวงนี้เถอะโยม เพราะฉะนั้น ขอหยุดแค่ตรงนี้เถอะโยม
อยากให้หยุดโดยไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยน คิดว่าจะหยุดให้เหรอ ท่านเป็นพระ จะมายุ่งเรื่องทางโลก
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอข้างกาย